สวัสดีค่ะ เอาขนมหรือ
อันนี้ทำอะไรอ่ะ ทำอะไรนะ
หน้าเราขนม
ปลูกต้นไม้อยู่
ต้นไม้ต้นคริสติน่าค่ะ
เฮ้ย bro เจ็บ อาเจ๊บรรยายดิ
ปลูกต้นไม้ค่ะ ต้นไม้ข้างตึกเกิดอุทกภัยอะค่ะ
ต้นไม้ข้างตึกเกิดอุทกภัย
ก็เลยก็เลยต้องมาปลูกเพิ่มอะค่ะ
เมื่อไหร่ก็หมดเมื่อนั้นอ่ะ มันติดลบไปแล้วไง
กวาง
เขียนแจ็คติดลบเหรอ
กวางจ๋า
ก็กลับไปบ้านนะก็กลับไปบ้านหมด
อธิบายจ๋า
ที่บ้าน
วันนี้เรามาปลูกต้นไม้
หนักก็อยู่ที่นี่
วันนี้เรามาปลูกต้นไม้กันค่ะ ของคณะอุตสาหกรรมเกษตร
อืม ทำไมอะครับ
น้องยิ้ม น้องด้วย น้องคือใครคะ
จะคำเลยอ่ะ
กวางแนะนำน้องนี่
น้องน้อง น้องอะไรเอ่ย
น้องปอ
สิเก้าสิเก้าคือใครยังไงคะ น้องต่ายค่ะ
โอ้ยชะกล้าพูดน้องตาย
เอ้าแล้วน้องน้องไง
ดูดูอายุด้วยน้องต่าย พี่ต่ายพี่ต่ายไม่ใช่น้องต่าย
ไม่ออกเลยไม่ยอมขยับเลย
เรียกกลับมาดิเรียกกลับมาดิ แนน
โอ้ถ้าไม่ได้แนนไม่เสร็จนะเนี่ยตรงเนี้ยโอ้แน่นอนว่ะ
ทำซ้ำรอยหมา
เจ๊ถุงมือไปไหน
ตอนนี้มันเท่าไหร่แล้ว
หรือไม่ก็เอาลงได้ไม่ต้อง
ถุงมืออยู่ตรงไหนอะดิว Bro, it's okay. Leave it. It is tree.
Maybe I think I think we, we plant here and here and leave because of this.
Yeah. Yeah. That's fine. That's fine.
Okay.
แกถุงมือตรงไหนอะ
อ่ะเจ๊เอาไปป่ะ
ฉันก็ได้ไม่ค่อยเปิด
ไม่เป็นกองเราสั่งกอง แล้วแต่
อ๋อ มันเป็นฝาท่ออย่างนี้เลย
ตามไปแล้วครับ
เอาปิดท้าย
ว่าอะไรอะ แอปเปิล
เดี๋ยวภาคสองไอ้พวก
ไม่ได้เตรียมอ่ะ
เอ้ย
ปิดว่าอะไรอะ
กวางบอกให้ปิดท้าย ใครเป็นคนสนับสนุนแล้ว
แอปเปิลเจ๊